สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทำผัดพริกแกงหมูนะครับทุกคนผัดพริกแกงหมูสเปกกะละมังเลยนะวันนี้นะ หมูนี่ก็ซื้อมา3 โลนะทุกคนหั่นเอามาเรียบร้อยนะครับ ถั่วฝักยาวก็หั่นเรียบร้อยนะล้างแล้วด้วยนะใส่ตะแกรงมาเพิ่งน้ำนะครับ พริกปั่นกระเทียมปั่น ปั่นเอาไว้รอนะครับทุกคน พริกแกงเผ็ดนะครับ ไข่ดาวก็ทอดเตรียมมาไว้เรียบร้อยนะครับเนี่ย จุดเตานะครับทุกคนใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ ใส่น้ำมันแล้วใส่ ผัดเดี๋ยวจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับทุกคน พริกแกงกับพริกปั่นผัดให้เข้ากันเลยนะ แห้งไปก็เติมน้ำหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวมันจะไหม้ก้นนะครับ <laughs> พริกแกงหอมแล้วก็ใส่หมูเลยนะครับทุกคนหมูสไลด์ที่เตรียมไว้นะครับตามมาด้วยใบมะกรูดนะครับทุกคน ถั่วฝักยาวนะครับใส่ให้หมดเลยนะทุกคน พริกแกงหมูนะครับผัดให้เข้ากันนะครับทุกคน หมูกับถั่วกับพริกแกงให้เข้ากันนะ เข้ากันแล้วก็ เติมน้ำอีกหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวมันจะไหม้ก้นนะครับตามมาด้วยน้ำตาลทรายนะครับทุกคน น้ำปลานะครับ รสดีครับ ผมปรุงรสนะครับทุกคนแล้วแต่ชอบนะแต่ผมใส่แค่นี้พอนะ ผัดให้เข้ากันอีกทีนึง ให้หมูสุกนะหมูสุกถั่วสุก กระทะที่จะหนีอ่ะเดี๋ยวทุกคน <laughs> ทุกอย่างลงตัวแล้วก็ใส่ใบโหระพาเลยนะครับทุกคน ผัดใบโหระพาอีกทีนึงให้เข้ากันนะ ใบโหระพาสุกเมื่อไหร่ก็พอทันทีเลยนะทุกคน แค่นี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ตับใส่กระมังเลย ไข่ดาวก็รอไว้แล้ว นี่เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคนมาพริกแกงหมูไข่ดาวนะวันนี้นะ อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง kukbannxk ด้วยนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ
ไม่กินขาเราก็จะรู้ว่า
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะทุกคนอย่าลืมฝากกดติดตามช่องนี้นะครับ